เป็นเวลาหลายวันแล้วที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามและคามิลล่าทรงไปพักร้อนที่สกอตแลนด์ในวันจันทร์ที่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้กษัตริย์ทรงปรากฏตัวที่หน้าปราสาทบาลมอรัลในชุดผ้าสกอตแบบดั้งเดิมพร้อมกับยิ้มกว้างบนริมฝีปาก ภาพที่สร้างความมั่นใจในขณะที่กษัตริย์วัย เจ็ดสิบห้า ปียังคงต่อสู้กับโรคมะเร็ง นี่คือกษัตริย์ที่ยึดมั่นในประเพณีในช่วงวันหยุด สองถึงสาม สัปดาห์ที่สกอตแลนด์ พระเจ้าชาร์ลส์ที่สามทรงปรากฏตัวที่หน้าปราสาทบาลมอรัลในวันจันทร์ที่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ กษัตริย์อังกฤษทรงยิ้มแย้มและทรงสวมผ้าสกอตแบบดั้งเดิมที่ทรงรักยิ่ง ด้วยพระพักตร์ที่สงบนิ่ง พระองค์ได้รับการต้อนรับจากทหารจากกองร้อยบาลาคลาวากองพันที่ห้าของกรมทหารสกอตแลนด์ พระสวามีของสมเด็จพระราชินีคามิลล่าทรงสัมผัสถึงครูชาญที่สี่ม้าเชตแลนด์ที่น่ารักซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทหารรักษาการตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แม้แต่พระสวามีของสมเด็จพระราชินีคามิลล่าก็ยังปล่อยตัวปล่อยใจด้วยการโอบกอดเล็กน้อย ทุกฤดูร้อนพระมหากษัตริย์จะเสด็จมาในเครื่องแต่งกายที่งดงามที่สุดของพระองค์บ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งเป็นประเพณีที่เจ้าชายวิลเลียมพระราชโอรสองค์โตของพระองค์ไม่ยอมทำตาม ซึ่งทำให้พระองค์ไม่พอใจอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับพระมารดาผู้ล่วงลับ ชาร์ลส์ที่สามเลือกบ้านหลังที่สองของพระองค์ที่เมืองบาลมอรัล ซึ่งอยู่ติดกับคฤหาสน์เบอร์คอน ซึ่งเป็นบ้านของพระองค์มาหลายปี เพื่อใช้เวลาช่วงปลายฤดูร้อนกับครอบครัว แม้ว่าปกติแล้วเอลิซาเบธที่สองจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นสามเดือน แต่กษัตริย์วัย เจ็ดสิบห้า ปีและพระมเหสีของพระองค์จะใช้เวลาอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่สัปดาห์ ก่อนจะเสด็จกลับลอนดอนเพื่อเริ่มต้นปีการศึกษา ในช่วงนี้ตารางเวลาของพ่อของแฮร์รี่จะเบาลงเนื่องจากการรักษามะเร็ง ชาร์ลส์ที่สามที่บาลมอรัล กฎนี้ที่พระองค์บังคับใช้กับคนที่พระองค์รัก วันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ชาร์ลและคามิลล่าถูกถ่ายภาพขณะกำลังไปที่คราทีเคิร์ก ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่ราชวงศ์มักไปเยี่ยมเยียนเมื่อครั้งที่ประทับที่บ้านพักฤดูร้อน ตามรายงานระบุว่าชีวิตประจำวันอันเงียบสงบของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและราชินีคามิลล่าควรจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากกว่าปกติในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และทั้งคู่ก็ควรจะต้อนรับหลานๆของพวกเขาด้วย นอกจากเจ้าชายจอร์จและหลุยและเจ้าหญิงชาร์ลอตแล้วบุตรของโทมัสและลอร่าซึ่งเป็นลูกชายและลูกสาวของราชินีก็ควรจะไปอยู่กับย่าของพวกเขาที่ไฮแลนด์ของสกอตแลนด์ด้วย และในขณะที่ปราสาทกำลังเตรียมการสำหรับการมาถึงของพวกเขา กษัตริย์ได้ตัดสินใจกำหนดกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกับหลานๆของพระองค์หลานของภรรยาของพระองค์และกับคนหนุ่มสาวทุกคนที่อาศัยอยู่ในพระราชวังในช่วงฤดูร้อน ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัวที่เปิดเผยกับแท็บลอยด์จะห้ามใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างที่ประทับ เราได้รับการเตือนอย่างสุภาพว่าอย่าโพสต์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กและรูปภาพกิจกรรมของครอบครัว เธอกล่าว นี่เป็นวันหยุดส่วนตัวของครอบครัว และเนื่องจากมีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นในปีนี้ พวกเขาจึงพยายามรักษาความเป็นส่วนตัวให้มากที่สุด ในขณะที่เด็กๆไม่ได้รับอนุญาตให้โพสต์รูปภาพบนบัญชีส่วนตัวของพวกเขาระหว่างที่พำนักอยู่ แต่สำหรับบัญชีโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของราชวงศ์ กฎเกณฑ์จะแตกต่างกัน บัญชีโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการเป็นคนละเรื่องกัน เนื่องจากรูปภาพเหล่านี้ได้รับการอนุมัติจากทีมสื่อสารก่อนที่จะอัปโหลด แหล่งข่าวรายงานด้วย